สวัสดีครับ เช้านี้พามาเบิ่งงัวแม่สาวนะครับ ที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ปกติจะบ่ค่อยซื้องัวแม่สาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันราคาพอซื้อนะครับ ก็เลยซื้อมา เฮาบ่ได้อ่านอนาคตเลยนะครับ เวลาซื้อ เฮาซื้อเอาราคาปัจจุบันนะครับ ซึ่งแม่นี่งัวสูง 130 นะครับ งัวแม่สาวสูง 130 ผมซื้อมาในราคา 7,000 บาทนะครับ ถูกหรือแพงนะครับเนี่ย สูง 130 งัวปีกว่านะครับ 7,000 นะครับ ราคาว่าแม่นส่ำกันกับหมูพู้นล่ะครับ มันก็เลยพอซื้อนะครับ คันแม่นอ่านเป็นเนื้อก็แบ่งสองเคิ่งออกนะครับ เคิ่งละ 3,500 จั่งใดก็บ่ขาดทุนนะครับ คือว่าเฮาซื้อเอาราคา ณ ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งงัวแม่นี่ก็อายุดีแล้วนะครับ เวลาจะนำงัวเข้า ถ้าเป็นแม่สาว หรือว่างัวน้อยก็ต้องเอาที่มันกินหญ้าเก่ง แล้วก็ออกนมนะครับ เวลามาอยู่นำเฮามันจั่งบ่ตกนม มันจั่งบ่หลอด ซึ่งแม่นี่ก็ได้ตามเกณฑ์อยู่นะครับ ก็คือปีกว่าแล้ว เป็นงัวที่เซานมโดนแล้วนะครับ กินหญ้าเก่งนี่ครับ เป็นไทยกลางนะครับ งัวไทยกลาง ยังใหญ่ได้อีกนะครับ เต็มโค้งน่าจะ 138 นะครับ 138 ไปหา 140 ได้อยู่ครับ เพราะว่าโครงสร้างมันยาวนะครับ งัวแม่นี่ ปกติงัวไทยมันจะตัวป้อมๆ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันตัวยาว ลำตัวยาว ก็เลยซื้อเข้ามาว่ามันพอซื้อครับ มันถูกครับ 7,000 บาทนะครับ ถ้าแม่นขายหรือบวก มันก็พอไปต่อได้ ผมก็เลยเอามานะครับ ช่วงนี้งัวก็เริ่มหายากนะครับ สำหรับราคาถูกๆ แล้วก็ตัวดีๆ นะครับ ส่วนมากสิเป็นงัวโละงัวเฒ่า เขาเจ้ายังขายออกราคาหลักพันนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าถูกหรือแพง